สำนักงานประมงจังหวัดสกลนครนะคะร่วมกับร้าน Fisherman Shop at อุทยานบัวสกลนครนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานแบบออนไลน์ค่ะพร้อมกันทั่วทั้งประเทศเพื่อตั้งเป็นจุดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำให้กับประชาชนชาวประมงและเกษตรกรส่งตรงถึงมือผู้บริโภคโดยการันตีคุณภาพมาตรฐานตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียว ร้าน Fisherman Shop at อุทยานบัวสกลนครนะคะจำหน่ายผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรและชาวประมงได้แก่ปลาแห้งปลาส้มฟักจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปและถนอมอาหารจากปลาบ้านดงคำโพตำบลปลาโหลอำเภอวารินชภูมินะคะน้ำปลาร้าแม่นวลปลาร้าทรงเครื่องแจ่วบองจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำปลาร้าบ้านมนหมู่สองปลาส้มนะคะปลาตะเพียนและปลาแห้งจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกษตรแปลงใหญ่ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพรรณานิคมค่ะ
ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการตลาดของผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่มีอาชีพในการจับปลาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่มีอาชีพในการเลี้ยงปลานะครับรวมทั้งสัตว์น้ำอื่นด้วยนะครับไม่เฉพาะปลาอย่างเดียวกุ้งหอยปูอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะประสานติดต่อเราเพื่อเพื่อที่จะนำสินค้ามามาจำหน่ายตรงนี้ได้อันนี้ในในมุมของผู้ผลิตนะครับแต่ว่าในมุมของผู้บริโภคเนี่ยพี่น้องชาวสกลก็จะมี มีทางเลือกในการ บริโภคสินค้าประมงก็คือมีร้านที่แน่นอนนะครับที่มีที่ตั้งอยู่แน่นอนว่านึกถึงอยากทานสินค้าประมงหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสินค้าประมงเมื่อไหร่ก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
ไปดูที่สระแก้วกันบ้างนะคะที่ตลาดกลางเกษตรกรสระแก้ว นะดรเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดงานพร้อมกันนะคะโดย ทางกรมประมงค่ะก็มีนโยบายในการกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคซึ่งก็เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นการสร้างช่องทางและรายได้ให้กับเกษตรกรและชาวประมงกิจกรรมที่ดำเนินการนะคะก็คือการจัดให้เกิดตลาดและพัฒนาสินค้าสู่ตลาดรวมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตัวสินค้าให้เกิดการรับรู้และจำหน่ายโดยร้านค้าค่ะตั้งอยู่ที่ตลาดกลางเกษตรกรภายในปั๊มบางจากสหกรณ์การเกษตรเมืองสระแก้วจำกัดที่นี่ค่ะก็จะรวบรวมสินค้าประมงไว้มากมายอย่างปลาส้มปลาร้าสับน้ำพริกปลาร้าคั่วสมุนไพรปลาช่อนแดดเดียวข้าวเกรียบปลานะคะแหมมากมายเลยทีเดียวสินค้าที่นี่เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภายในจังหวัดสระแก้วนะคะก็จะนำมาตั้งจำหน่ายไว้ที่นี่ถือว่ามาที่นี่ได้ครบละค่ะ